โอเคสวัสดีครับ เดี๋ยวมาทำคลิปกันเวลาผมว่างผมก็จะทำคลิปเพราะว่าพรุ่งนี้ก็กลับเทพสถิตแล้วนะฮะ ก็มีลูกศิษย์ที่จะมารอปลดล็อกกันนะ เปิดดวงปัญญาตามอาจารย์นี้ต้องตามให้ถึงที่สุดนะ อย่ามาด้วยตัณหาพวกมึงไม่ได้เหี้ยอะไรหรอกอย่างเช่น อีโง่หรือไอ้โง่คนเนี้ย มันโง่เพราะมันโลภไง เดี๋ยวนะอยู่ไหนวะ มันโลภเพราะมันโง่มันก็เลยโลภ ยังหาไม่เจอเลย เดี๋ยวนะครับ โอเค เดี๋ยวนะครับ อ๋อนี่ไง อีไอ้นี่มันโง่มากไอ้ มันมาคอมเมนต์ใน ในคลิปคลิปหนึ่งที่ผมเรียกว่าจิตมโนวิญญาณตัวกิเลสไอ้คนนี้มันน่าจะมาเปิดดวงปัญญากับผมเพราะมันโลภ มึงฟังมึงฟังนะไอ้โง่หรืออีโง่กูไม่รู้อะนะฮะ ว่ามึงเป็นตัวเมียหรือตัวผู้ มันบอกว่าอย่าไปเชื่อคนคนนี้นะ เคยถูกหลอกให้ไปกูไม่ได้หลอกมึง กูไม่เคยหลอกพวกมึง พวกมึงมาเอง <laughs> เสียงกันที่กูเนี่ยสมน้ำหน้า โง่หลายเออ โง่หลาย กูไม่เคยหลอกในคลิปกูไม่เคยมีหลอกนะกูพูดมาตลอด อย่าไปเชื่อคนคนนี้นะเคยถูกหลอกให้ไปฟังธรรมแล้วโดนเรียกเงินหมื่นกว่าบาท กูไม่เคยบอกหลอกให้พวกมึงมาฟังธรรมแล้วเลือกเงินมึงมาปลดล็อกเองอีโง่ นะ กูไม่เคยหลอกให้ใครมาฟังธรรมกูทำ กูคลิปกูอะ บรรยายไว้หมดแล้ว ไอ้ที่ติดต่อมาหากูมาปลดล็อกนี่ต่างหากนะเว้ยเพราะความโง่ของมึงไง ฮะเอาเงินไหมกูใช้เล่นๆเท่าไหร่วะไม่รู้จริงหรือไม่จริงหรอกหรือเป็นสตอรี่กูก็ไม่รู้ เรียกโดนเรียกเงินหมื่นกว่าบาทพร้อมทั้งข้าวของเครื่องใช้อีกเยอะแต่ไม่ได้สอนอะไรเป็นเรื่องเป็นราวเลยฟังแล้วยังไม่เข้าใจด้วยซ้ำพอกลับมาแล้วเสียดายเงินแทบแย่เพราะไม่ได้เข้าถึงธรรมะอย่างที่อ้างไว้เห็นไหม ผมก็เลย คอมเมนต์ต่อไปแต่ไม่ได้อ่านหรอก ก็มึงอยาก จะได้มาจะ มา อยากจะได้มาเพื่อตัณหาพอไม่ถึงธรรมก็โทษกูซะงั้น มันอยู่กับมึงหมดแหละแต่มึงโลภไงเลยกระเด็นออกไปเพราะวิบากกรรมของมึงเอง มีมึงคนเดียวแต่คนอื่นเขาไม่ประมาท อ่าเขาไม่ทิ้งธรรมอาจารย์ก็เลยพ้นกันหมดอีโง่ นะ มีการบอกหลอกให้ไปฟังธรรมกูไม่เคยหลอกให้ใครไปฟังธรรม นะกูทำคลิปไว้ใน YouTube ตัวมึงเองอ่ะมึงยังพูดปดเลย นะมึงออกมาคอมเมนต์อ่ะมึงคิดว่าเขาจะหลงเขาจะเชื่อมึงเลย มันขัดแย้ง เพราะกูไม่เคยชักชวนใครมาฟังธรรม แล้วให้หลอกให้เสียเงิน ทุกคนมาหากูเนี่ยมาปลดล็อก นะ มาเปิดดวงปัญญาและการปลดล็อกของกูเนี่ย มันไม่ใช่อย่างที่มึงอ่ะโลภมาหรอกมึงจะมาแค่ชั่วโมงเดียวอย่างเงี้ย แล้วอยากบรรลุธรรมอีเวนเงิน กูจะบอกเลยนะเรื่องพวกนี้มันไม่ใช่เรื่องเล่นอย่างนั้นคนไปหาพระเจ้าก็สำเร็จหมดสิไอ้โง่ แม่เย็ด หลงอะมึงอะหลงอยากได้เพราะความโลภของมึงไงมึงเลยไม่ได้อะไร พอไม่ได้อะไรก็คิดคิด คิดไม่ดีกับอาจารย์ เห็นไหม กรรมก็เลยวิบากกรรมก็เลยขวางกั้นมันมันจะเข้าถึงยังไงความคิดของมึงอะเร็วซามขึ้นมาแล้ว กูกำลังชี้ให้พวกมึงเห็น เออพวกมึงไม่เดินต่อมันอยู่กับมึงหมดละมันสมบูรณ์อ่ะมึงไม่ต้องไปปฏิบัติไปฟังที่ไหนหรอก ทุกอย่างที่กูพูดมามันมีในตัวมึงหมดเลย นะฮะ เออ แล้วการที่มึงจะเดินตามเส้นทางกูไม่ใช่เรื่องแบบนั้นโง่และอวดฉลาดเพราะเวลากูปลดล็อกลูกศิษย์นะกูกูเปิดสภาวะธรรมให้รู้ก่อน เพื่อ ความตั้งมั่น ของสติสัมปชัญญะในขณะนั้นแล้วกูถึงจะยัดปัญญาพุทธะ ให้มึงเห็นสภาวะธรรม ที่เกิด ดับเร็วมาก อืมแล้วกูพูดอย่างเงี้ย กูพูดแค่นี้พวกมึงอาจารย์เจ้าสำนักทั้งหลายอยากรู้วิธีกูละสิ อ่า ว่ากูทำ อย่างนี้ได้ คนที่จะทำอย่างนี้ได้คือต้องเกิดสัมมาสัมโพธิญาณเว้ยไม่ใช่ไปนั่งจำคำพูดของกู แล้วไปหลอกคนไอ้โง่ เขาเรียกว่าไอ้คนโง่มึงยังไม่เห็นแจ้ง ไอ้คนที่มาเดินตามกูเนี่ยอย่าประมาท เออกูบอกว่าเงินพันล้านมึงขายโลกไปเนี่ยมึงก็ซื้อตรงนี้ไม่ได้เพราะฉะนั้น ไอ้เสียเงินของมึงเนี่ยขี้ส้นตีนกูเนี่ย อืม นะ เสียเงินเสียเงินของมึงอ่ะเพราะมึงมึงโง่ของมึงเองมึงหลงมาเอง เพราะกูไม่เคยหลอกใครกูด่ากาดไปหมดเลยกูบอกว่ากูเปิดล็อกเปิดดวงปัญญาถ้าใครจะมาให้กูช่วยแต่มึงต้องเดินตามเส้นทางของกู ไม่ใช่มาเพื่อความโลภ มึงโลภแล้วมึงจะได้เหี้ยอะไร มึงก็ได้แต่มานั่งนึกถึงเงินโถ่เอ้ย เนี่ยมันน้อยนิด นะไม่เท่าเงินเดือนข้าราชการแต่ละเดือนหรอก ที่บรรจุแล้ว นะกูจะบอก อ่าปริญญาตรีอ่ะบรรจุแล้วได้เงินเดือนเท่าไหร่ บางคนเนี่ยแม่งเอาไปซื้อเอาไปเลี้ยงเด็กเอาไปเลี้ยง กิ๊กเลี้ยงผัวน้อยเลี้ยงเมียน้อยหมดยากกว่านั้นโดนหลอกกันมากมากกว่านั้น แล้วไอ้ผู้คงแก่เรียนทั้งหลายบางที คุณไปฟังมัน เหมือนใช่หมดเลย พูดเหมือนอาจารย์เลยมันมีปัญญาพวกเนี้ยมันมีปัญญา เออ มันพูดเหมือนมันมีปัญญาเหมือนมันจบภพชาติจริงๆมันกล่าวอ้างแต่พูดไปพูดมามันก็วกกลับมาหาสติให้มีสติ รู้ตัวทั่วพร้อม กูละขำนะฮะ พวกมึงก็แยกแยะไม่ออกอันไหนจริงอันไหนปลอมเกิดมาเป็นมนุษย์ครบสามสิบสองสติสมาธิปัญญามีครบอยู่แล้วแต่มึงขาดผู้มีปัญญาพุทธะ มาชี้ทาง ให้ นะฮะ <coughs> มันจึงยังไม่พลิกออกมาเป็นปัญญาพุทธะเท่านั้นเองมึงมัวแต่วิ่งไล่ตามสัญญาภาษาธรรมเหมือนหมาบ้าไล่กัดคน ก็เหมือนในคนที่มันมาหากูแล้ว มันก็ไปหาคนอื่นไงเพราะอะไรเพราะมันจะเอาภาษาที่พอใจมันมันกูไม่ได้สอนแบบนั้นสิ่งที่กูพูดอ่ะมันจะจับเป็นสาระเอาเป็นความรู้ไม่ได้ นะ เพราะกูกำลังพูดเรื่องอะไรบางอย่างมึงเพื่อให้มึงชี้ให้มึงเห็นว่ามึงหลงอะไร เออมึงเดินตามกูไม่ถึงที่สุดแห่งธรรมกูถึงได้บอก <laughs> คนที่ถึงที่สุดแห่งธรรมเขาถึงจะเห็นไง ว่าเออมันคนละเรื่องนี่หว่าอาจารย์ไอ้ความรู้ทั้งหลายที่ที่คนสอนที่อาจารย์พูดพูดมาแม่งมันยังไม่ใช่นะอาจารย์เนาะแต่พอมาเห็นถึงนี้มันถึงรู้ว่าโอ้โหตอนนั้นเราก็ตามอยู่นั่น เราก็เกิดความอยากได้อยากจะเป็นอยากจะบรรลุธรรมเหมือนเขาอยากโค้งอยาก โล่งอยากว่างมันไม่ได้เกิดขึ้นกับตัวเองอ่ะ เออเพราะมันมัวแต่ตามสัญญากรรมสัญญาเขาอยู่ โง่ อืม กูจะบอก หัวข้อต่อไปพวกมึงหลงสัตตนังอยู่สร้างความรู้ให้มันไปเรื่อยๆจนมันติดความรู้ของมันเองออกจากตรงนี้ยากด้วยเพราะทำให้อวิชชามันเหนียวแน่นกว่าเดิมนะ นักศึกษาธรรมทั้งหลาย ทีนี้ เอ่อมาคอมเมนต์ ดีบ้าง กราบขอบพระคุณมากครับอาจารย์เคยไปปฏิบัติอย่างสาหัสสากรรจ์มาแล้วยังไม่สิ้นสงสัยสักทีมาเจอคลิปของอาจารย์แล้วเข้าใจมากขึ้น รู้เลยว่านี่คือจิ๊กซอว์ชิ้นสุดท้ายแล้วจะไปกราบอาจารย์เร็วๆนี้แน่นอนครับนี่ไง ทุกคนมามาด้วยธรรมะ กูไม่เคยหลอกใครเพราะฉะนั้นเนี่ยคนเลวอย่างมึงอย่ามาบอกว่ากูหลอกให้ไปฟังธรรมแล้วไปเสียเงินอะไรของมึงน่ะ คนจังไรของมึงน่ะ นั่นแหละ มึงถึงเข้าไม่ถึงธรรมเพราะมึงความคิดเลวทรามของมึงไงเพราะกูไม่เคยหลอกใครให้มาฟังธรรม นะ ในคลิปกูไม่เคยหลอกใครกูบอกฟังไปผ่านรูปลักษณ์กูให้ได้ กูพูดจารุนแรงขนาดนี้กูหลอกคนได้เหรอ แล้วการที่มาปลดล็อกเนี่ยทุกคนมาเองมาเพราะอะไรเพราะข้างในมันเรียกร้อง แต่อย่ามาด้วยตัณหาอยากจะจบอยากจะได้ เออข้างในมึงยังไม่ยอมจริงๆอ่ะมันมาเพื่อจะเอาแต่มึงจะได้อะไร อืม มึงไม่ได้อะไรหรอก นะ เออ แล้วมึงอยากได้กูเป็นผัวเอาไหม ฮะ ก็แค่นั้นแหละ ไอ้โง่ กูจะมาสอนการหยุดการสืบต่อของสัตนัง ด้วยปัญญาไม่หลงเข้าไป อ่า ในอะไรในสัญญาสังขารวิญญาณ นามรูปก็จะไม่สืบต่อ นะฮะอวิชชาตัณหาอุปทานจิตมโนวิญญาณจะค่อยๆแตกดับไปเพราะฉะนั้นเส้นทางเนี้ย มันต้องเดินให้ถึงที่สุดแห่งธรรม การติดตามตถาคตในสมัยพุทธกาลต้องติดตามให้ถึงที่สุดมหาตถาคตมามานั่งถามพระพุทธเจ้าแค่เนี้ยมาพอไม่ได้สมใจอยาก อ่าเอาอะไรมาถวายตถาคตแล้วพอไม่สมใจอยากก็ไปโทษตถาคต พวกมึงเนี่ยมันเร็ว นี่ไง มันหลงกันอยู่แค่ตรงเนี้ย เออ อยากจะบรรลุธรรมมึงจะอยากอะไรมันไม่มีอะไรบรรลุธรรมแบบนั้นหรอก เออ มันจะเกิดขึ้นเองของมึงอ่ะ เออมึงต้องเดินให้สุดเพราะว่ากูกำลังเอาสัญญาสังขารวิญญาณมาพูดเป็นเรื่องสมมุติเพื่อดึงมโนวิญญาณมึงออกมาแต่มโนวิญญาณของมึงมันทิฏฐิมานะ พอมันไม่สมใจอยากมันอยากได้ความรู้อยากได้ตัณหาอยากได้ความพอใจอยากได้เวทนาตัวนั้นน่ะพอไม่ถูกใจมันน่ะมันก็คิดคดทรยศ แค่นั้นเองมันไม่มีอะไรหรอก มันมีอยู่แค่นี้เลย นะฮะ มีคนมาถามอาจารย์คอมเมนต์ถามอาจารย์อาจารย์บอกว่าขันธ์ห้าอะไรนะ เอ่อ มันยังไม่ใช่ขันธ์ห้าร้อยเปอร์เซ็นต์มันแสดงว่าอาจารย์กำลังบอกว่ามันมีอยู่สิ่งมันมีอะไรบางอย่างใช่ไหม ถูกต้อง มันมีอะไรบางอย่างก็คือ จิตมโนวิญญาณและการสืบต่อเป็นสัตว์ตัวตนบุคคลเราของการเวียนว่ายตายเกิดเนี่ย ผู้ยึดติด แล้วในจิตมโนวิญญาณหรือการสืบต่อของสัตว์มันมีอวิชชาตัณหาและอุปทานครอบอีกทีนึงนี่ไง กูไปทลายตรงนี้แหละ แล้วกูตัดใส่เห็นแจ้งตรงนี้ กูถึงรู้พฤติกรรมของของจิตทั้งหมดเลย นะฮะ อืมกูบอกว่าทุกวันนี้ใครมาหากู ถ้าไม่ทิ้งกูนะ เจ็ดวันเจ็ดเดือน ไม่ต้องเจ็ดปีนะ ทุกคนอ่ะจะพ้นจากสัญญามโนตัวนี้จะหลุดพ้นออกจากกิเลสตัวนี้ เจ้าจากการสืบต่อเจ้าสัตตนัง เจ้ามโนวิญญาณจิตมโนวิญญาณมันนี้ เราจะไม่ให้มันมีที่แต่ต้องได้ปัญญาถ้าไม่ได้ปัญญามันจะติดในตัวนี้หมดเลยปัญญาพุทธปัญญาที่อาจารย์ชี้ลง นะฮะ ถ้าไม่เกิดปัญญาตัวนี้ยังไงก็โดนโดนเป็นตัวนั้นหมดเลย เป็นเจ้ามโนกรรมมโนวิญญาณหมดเลยนะฮะ นะอยู่ภายใต้เงื่อนไขของจิตอวิชชาทั้งนั้นเลย เพราะฉะนั้นการที่จะฉีกออกมาเป็นปัญญาเนี่ยเนี่ยมันถึงจะหลุดพ้นออกจากความรู้ทั้งหมด ความอยากทั้งหมด ตัณหาในสิ่งนั้นในจิตมึงอะนะฮะเหลือแต่ชีวิตทางโลกก็มีตัณหาแบบพอเพียงไป ใช้ชีวิตไป กินหิวอิ่มอร่อยมีพอใจไม่พอใจเหมือนเดิม แต่มันไม่มีเรา เพราะฉะนั้นการจะทำลายความไม่มีเราเนี่ยมึงจะไปฟังให้มันรู้เยอะแยะมากมาย มันกลายเป็นทิฏฐิมานะของมึงเองรู้แล้วมึงช่วย ทำให้ตัวเอง พ้นจากความยึดมั่นถือมั่นได้ไหมจากการสืบต่อได้ไหม เพราะมีจิต มโนถึงไงอ่ะมันถึงสืบต่อทางวิญญาณสังขารสัญญาเวทนา เป็นรูป ขึ้นมารูปตัวตนของมันนั่นแหละนี่ไงฮะ นี่แหละคือการสืบต่อ แต่พวกมึงไม่ ไม่รู้วิธีการสืบต่อหรอก สำนักทั้งหลายมันก็ไม่รู้เพราะมันเจาะไม่ถึงตรงนี้มันเข้าไม่ถึง เข้าไม่ถึงความจริงอันสูงสุด คือที่สุดแห่งธรรมน่ะมันจะไปติดตัวรู้หมดเลย แล้วมันก็ออกสอนธรรมะนี่ไง เขาถึงบอกว่าแค่รู้คิดว่าตัวเองบรรลุ คิดว่าตัวเองตรัสรู้ อยากออกสอนธรรมะมึงไป ติดอยู่แค่ตัวนี้ทั้งหมดเลยบนโลกใบนี้ นะฮะติดที่มานะอุทธัจจะอวิชชานั่นแหละ บางคนก็ฟุ้งซ่านมากๆก็เอา สมาธิเออ ก็คือฌานนั่นแหละมาระงับมันไว้ระงับอะไรระงับความรู้ ระงับความฟุ้งซ่านของตัวเองไง เออสงบสงบมันไว้ พอมันอิ่มในสมาธิมันออกมาฟุ้งต่อออกมารู้ต่อ ออกมาสอนต่อ กูต้องบอกว่าพวกมึงไปข้ามตรงนี้ไม่ได้ มันไปตายกันอยู่ที่ตรงนี้มันไม่ติดแงกกันอยู่ตรงเนี้ย แล้วพวกนี้ต้องรอผู้รู้รอที่มันจะสำนึกผิดเมื่อไหร่ล่ะ เออมันไปชดใช้วิบากกรรมที่มันออกไปสอนคนก่อน นะฮะมันต้องไปชดใช้ตรงนี้บ่ไปคืนให้เขาหมดเลยที่มันพาเขาไปทำอะไรผิดทางอ่ะ นะฮะ เออที่มันหลอกลวงเขาอ่ะ เออ นะฮะ ไปสร้างภาพพูดวาทกรรมดีๆนั่นนั่นแหละมันต้องไปชดใช้ตัวนี้จนหมดก่อน แล้วไอ้ตัวนี้มันถึงจะเข้ามาหาเส้นทางสัมมาทิฏฐิ นะฮะเพราะฉะนั้นอ่ะ พวกนี้ยังไม่ยังยังไม่มีวันทำลายตรงนี้ได้ ต้องชดใช้กรรมไปก่อนนะ อาจารย์ใหญ่ทั้งหลายนะผู้คงแก่เรียน อืม คิดว่าตัวเองรู้น่ะมันระดับความรู้ระดับความจำระดับความคิด อืมมันอยู่ภายใต้เงื่อนไขของ จิตมโนวิญญาณการสืบต่ออยู่นะ มึงยังทำลายอวิชชาไม่ได้ล่ะถ้ามึงทำลายอวิชชาได้เนี่ยต้องมาหาอาจารย์วิทย์มันจะพังทลายระนาบเลยล้มทั้งกระบวน นะฮะ กูพูดอย่างเงี้ย หาว่ากูหลอกอีกนะเนี่ยไอ้แม่เย็ด หาว่ากูหลอกให้ไปฟังธรรมอีกนะเนี่ยแล้วไปเสียเงินอีกนะ ไอ้ชาติหมา เออ กูบอกว่ากูรับปลดล็อกทั่วราชอาณาจักร เท่านั้นเอง กูมีกติกาใครจะมาหากู นะแค่นั้นแหละ อืมปลดล็อกเปิดดวงปัญญาล็อกที่มึงไม่รู้ไม่เคยเห็นนั่นแหละ แต่ถ้ามึงเอาความโลภมามันจะบังมึงไว้หมดเลย เอาตัณหามาอยากจะบรรลุอยากจะได้ เออพอไม่ได้อะพอมันตัณหานำพอไม่สมใจอยากมันจะเป็นทุกข์มึงอย่าเอาเปรตมาหากู มึงต้องเอามนุษย์มาหากูได้ก็ได้ไม่ได้ก็ช่างมัน เรามั่นใจในอาจารย์แล้วเราฟังมานานแล้วเราเชื่อมั่นว่า นี่คือจิ๊กซอว์ตัวตัวสุดท้าย คือที่สุดแล้ว คนที่จะนำพาให้เราพ้นออกจาก วัฏฏะสงสารนี้คนที่จะ ชี้เส้นทางปัญญาได้นั่นแหละคุณคิดถูกแล้ว เอออย่างน้อยๆคุณมีความเห็นถูกเลยเพราะอะไรเพราะกูเห็นเส้นทางทั้งหมดกูเอาส้นตีนเหยียบหัวมันเล่นอย่างที่คลิปเมื่อเช้าที่กูคุยอ่ะไอตัวมโนกรรมหรือมโนวิญญาณเนี่ย เออ ตอนนี้เนี่ยการ ตรัสรู้แจ้ง ตรัสเห็นจริงของกูเนี่ยมันสมบูรณ์แบบแล้ว คนถึงหลุดกันเยอะแยะลูกศิษย์ที่ติดค้างกันอยู่กูตามเก็บงานจนหมดเลย กูเรียกกลับมาหมดเลย เพราะตัวสุดท้ายมันต้องออกจากรู้ไง ไอ้ความรู้ทั้งมันอะมานะอุทธัจจะ เพราะอย่างมันถึงจะออกจากตรงนี้แหละมันต้องทำลายวิชา นั่นแหละตัวสุดท้ายต้องกลับมาหากูทั้งหมด นะฮะส่วนใครที่ปามาสกูไว้ ดูถูกกูไว้มันไม่มีทาง แล้วมันเป็นกรรมบังเหมือนพุทธเจ้าท่านอุปมากรรมห้าอย่าง หนึ่งฆ่าพ่อฆ่าแม่ ฆ่าพ่อสองฆ่าแม่ สามยุยงสงให้แตกคอกันเหมือนพวกอีอ้วนเหมือนลูกศิษย์ของกูหลายๆคนเนี่ยมาแฝงตัวอยู่กับกูแล้วก็ดึงคนนั้นคนนี้ออกไปสอน อวดอ้างว่าตัวเอง รู้ตัวเองเข้าใจ อาจารย์สอนได้ตัวเองก็สอนได้เก่งอยู่คนเดียวนู่นนี่นั่นแหละ นี่แหละคือการ ยุยงสงให้แตกคอกันแล้วมันก็รวมอยู่ในการดูถูกพระพุทธเจ้าด้วยในสมัยพุทธกาล ยุยงสงให้แตกคอกันนะฮะ ฆ่าพระอรหันต์นี่เห็นไหม ฆ่าพระอรหันต์แล้วยุยงสงให้แตกคอกันเนี่ยเป็นเส้นทางที่ขวางกั้นแล้วก็ดูหมิ่นดูแคลนตถาคตทำให้ตถาคต อ่าห่อเลือดหรืออะไรก็ตามดูถูกศาสดาหรือถูกดูถูกคุ้ม ครูบาอาจารย์ที่ท่านมาชี้หนทางสิ้นทุกข์ตัวเองไปไม่ถึงก็ไปโทษท่าน นั่นแหละ นั่นแหละมันขวางหมดเลยมันเป็นกรรมหนัก กรรมห้าอย่างเนี่ย นะฮะ และกรรมห้าอย่างอีอ้วนมันก็ทำแล้วด้วย ดูถูกครูบาอาจารย์ต่างๆนานาบางอย่างเป็นเรื่องไม่จริงก็ปรุงก็สร้างเรื่องขึ้นมาไปยุยงสงให้แตกคอกันยุยงลูกศิษย์ของอาจารย์คนโน้นคนนี้ ใช้คำพูดดีๆหว่านล้อม ว่าตัวเองถูกกระทำ นะฮะอ้างอย่างโน้นอย่างนี้ ไอ้คนเชื่อมันก็โง่โง่กูออกมาพูด ออกมาทำคลิปให้เห็นอยู่แม้กระทั่งคลิปที่กูทำกับมันพวกมึงก็ยังโง่อยู่มันก็แถพยายามแถ ไปเรื่อยเปื่อยพวกมึงก็ยังโง่อยู่ มึงไม่เห็นเหรอตอนแรกมันศรัทธากูขนาดไหนที่มันพูดกับพวกมึงอ่ะโอ้ยอาจารย์เนี่ยช่วยมาตลอดรัก เออมาช่วยอาจารย์นู่นนี่นั่นเห็นไหมมันกลับลำได้ตลอดไอ้คนละยำพวกเนี้ยพอไม่สมใจอยากในตัณหาของมัน เห็นไหมล่ะฮะ มันก็บังสัจธรรมแล้ว กูบอกว่ากูเป็นคนเดียวเท่านั้นเนี่ยที่ชี้เป็นชี้ตายอ่ะ พลิกออกจากการสืบต่อตัวเนี้ยของจิตมโนวิญญาณ อืม การเวียนว่ายตายเกิดในภพชาติ ต่อไปที่เราจะต้องสิ้นอายุไขนี้แล้วมันไม่มันไม่จบเพราะฉะนั้นต้องทำลายการสืบต่อ ของสัตตนัง ถอยลงไปทำลาย จิตมโนวิญญาณถอยถอยลงไปทำลายตัณหาอุปทานที่อวิชชามันครอบไปหมดเลยนี่ไง มันต้องเดินตามกูให้ถึงที่สุดนะไม่งั้นมึงไม่มีทางหรอกกูบอกเลยกูท้าทั่วโลกเลย พระไตรปิฎกหรือตำราทั้งหลายคัมภีร์ทั้งหลายปรัชญาทั้งหลายไม่สามารถช่วยมึง ให้มึงพ้นจากการเวียนว่ายตายเกิดได้ จาก สมาธิมานะอุทธัจจะอวิชชาตัวนี้ได้ นะฮะ กูไม่พูดเรื่องสังโยชน์เบื้องต่ำหรอก เพราะเป็นเด็กๆนะฮะ คนเดินตามกูกูจะชี้เห็นข้างใน เออแต่บางคนมันมีความโลภนะมันอยากจะได้มันไม่เห็นดิ มันจะคิดมันจะเอาอ่ะมันจะคิดเอาอ่ะมันจะคิดเอาธรรมะกูบอกว่ามันไม่ใช่ความคิดไอ้แม่เย็ด พวกมึงโง่จริงๆ จะคิดที่จะเข้าใจนั่นน่ะ มันไม่ใช่แบบนั้น อันนั้นมันสัญญา เออ ถ้าคิดเข้าใจแบบนั้นเวลามันกระทบมันก็มีมึงเหมือนเดิมอ่ะ เออ แม่งโง่จริงๆอ่ะ เออเดินตามกูเนี่ยเนี่ยต้องตามโคกกูนะ ขอโทษนะครับตามโคกกับผม อืม ฟ้าดำมันบอกไม่มีน้ำตาลแต่หวานชิบหายเลยกูสาลดน้ำตาลเนี่ย กูกลัวกูเป็นเบาหวาน อืมแม่งเบาหวานเนี่ยเห็นไหม อืม ตอนนี้แม่งไขมันในเลือดสูงนะ กิน ของมันมัน อืม แต่ก็ไม่เป็นไรชีวิตมันก็เป็นอย่างนี้แหละสุดท้ายก็เราต้องตายแต่ตายยังมีคุณค่าไว้อาจารย์วิทย์ตายยังไม่เสียชาติเกิดนะ นะฮะเพราะตายครั้งเดียว นะ มันจะเจ็บจะไข้จะป่วยตายมันก็เป็นเรื่องของกรรมนะฮะ กรรมวิบากของชีวิตที่มันเกิดมาแล้วต้องมีเกิดมีเกิดมาแล้วก็ต้องมีแก่มีเจ็บมีตายเป็นเรื่องธรรมดานะ แต่ความดี สิ่งดีๆเราต้องทำไว้ สิ่งที่อาจารย์ทำเนี่ยมันสูงสุดกว่าความดีนะฮะ ก็คือการปลดปล่อยจิตวิญญาณเนี่ย มันเป็นสิ่งที่สูงสุดแล้วสูงกว่านี้ไม่มีอีกแล้วดังเช่นตถาคตท่านตรัสไว้ ท่านได้มาทำหน้าที่ท่านได้เกิดมาเป็นลูกกษัตริย์แล้วท่านทิ้งวางออกมา ท่านได้ใช้ชีวิตสุขสบายมาจนเต็มอิ่มแล้ว นะท่านก็ออกมาใช้ชีวิต แบบ เป็นหัวเรือ เป็นผู้นำ เป็นภิกษุฮะท่านก็ต้องทำหน้าที่ตรงนั้นให้ดีอาจารย์เคยไปบวชเป็นภิกษุไม่ประสบความสำเร็จอาจารย์ก็มาใช้ชีวิตทางโลก นะฮะ อาจารย์เคยลำบากทุกสิ่งทุกอย่างแต่ทุกวันนี้อาจารย์ชีวิตอาจารย์ดีเห็นไหมมันกลับกัน กลับตาลปัตรแต่ไม่ได้ผิดเลยก็เห็นหลักธรรมเดียวกันก็สอนคนให้หลุดพ้นเหมือนกัน นะฮะแค่นั้นเอง อย่าไปมองที่ว่าบางคนมองว่าเอาธรรมะมาหากินเจ้าธรรมะมาหากินได้ยังไงอาจารย์พูดอยู่จนปากเปียกปากแฉะพันกว่าคลิปเนี่ยหากินตรงไหน พูดให้คนได้ฟังแล้วก็มีแต่คนก๊อปปี้ไปทั้งนั้นอ่ะ มึงยังคิดว่ากูเอาธรรมะมาหากินอีกเหรอเนี่ย ฮะแต่ส่วนที่จะให้กูช่วยให้กูชี้ให้กูไปไล่ฐานน่ะกูต้องไปรับพลังงานลบ ตรงนั้นน่ะก็กูบอกแล้วกูสอนกูไม่มีอาชีพอย่างอื่น นะ มึงจะมอบบริษัทให้กูหรือไง ฮะ เออมึงจะดูแลกูไหมล่ะ พวกมึงจะดูแลกูไหม เหมือนดูแลหลวงปู่หลวงตาดูแลวัดไหมพวกมีมีกองทุนมาส่งเสริมกูไหมกูขอเดือนละแสนนะ แล้วกูจะทำใครให้กูเดือนละแสนเนี่ยพวกมึงรวมกันเลยแล้วมาปฏิญาณตนเนี่ยกูจะทำให้พวกมึงจบ ภพชาติให้ให้ดู แล้วมึงต้องมั่นคงแล้วมึงต้องเปิดใจเต็มร้อยนะเดือนละแสนกูก็พอแล้ว นะกูผ่อน นู่นผ่อนนี่ดูแลลูกศิษย์ลูกหากูว่ากูพอ นะ มีใครกล้าไหมล่ะสนับสนุนกูไหมล่ะ อย่ามานั่งคุยแต่ปาก อยากให้กูสอนธรรมะฟรีอ่ะอยากให้กูช่วยคนน่ะ โถ่เอ้ยพวกมึงยังไม่ช่วยกูเลย <laughs> พวกมึงมันมาเพื่อจะเอาไง เออ เอา ความพอใจของพวกมึงแล้วมึงก็ทิ้งกูไว้ไงให้กูดิ้นรนไปขายหมูปิ้งไง ไปทำงานรปภงงงอก โถ่เอ้ยพวกมึงเนี่ยเห็นแก่ตัว เออเลวทรามพวกมึงอ่ะ เวลากูสบายหน่อยเมื่อก่อนกูลำบากพอกูสบายหน่อยอิจฉากูว่ากูสอนธรรมะจนรวยรวยส้นตีนนี่ อืมกูซื้อสดแค่บ้านหลังเนี้ย นะกูผ่อน <laughs> ราชาเงินผ่อนมึงเคยเห็นไหม มึงเคยได้ยินเพลงคาราบาวไหม อืม เพราะอะไรเพราะความโลภของกูอยากได้ไงสนองตัณหาทางโลกของกูไง เพราะชีวิตที่เกิดมาแล้วแต่กูไม่ได้ยึดติดกับมันหรอกกูเอามาขี่เล่นเฉยๆเนี่ย อืม สิ่งที่มันขาดหายไปกูไม่ใช่พระพุทธเจ้านี่หว่าพระองค์มีอะไรคนประเคนไม่หมดแล้ว นะกูก็มาเติมเต็มในส่วนที่กูขาดหายมันเกี่ยวอะไร ส่วนของชีวิตของขันธ์ห้ากูก็ทำมาหากินสุจริตกูไม่เคยไปหลอกลวงใครกูบอกเลย มีไอ้พวกที่มาว่ากูเนี่ยนั่นแหละ นั่นแหละมึงดูถูก ถ้าเป็นสมัยพุทธกาลมึงก็ดูถูกตถาคตนั่นแหละมึงก็ติดกรรมนี่ยาวไปเลย นะกรรมที่ขวางกั้นอ่ะมึงจะมาเจอธรรมะแบบเนี้ย มันจะบังคับมึงหมดมึงไปเจอของจริงไม่ได้มันจะถูกปัดออกไปหมดเลย มึงจะเจอไอ้พวกเอาสัญญาภาษาธรรมมาพูดให้มึงถูกใจอ่ะมึงจะเจอเฉพาะคนพวกนี้ จนชีวิตมึงตายแล้วมึงก็จะกลับไปเกิดต่อพอมึงตายไปแล้วสัตตนัง หรือมโนวิญญาณจิตมโนวิญญาณมันจะพามึงไปเองมันจะทิ้งขันธ์ห้าของมึงไว้แบบไม่ ไม่มีความ เอ่ออะไรอาวรณ์เลยกูจะบอก ฮะปล่อยให้เน่าบนโลก แต่จะมีคนไปเก็บศพมึงเอง นะ เพราะฉะนั้นน่ะ กูทำหน้าที่ของกูนะฮะ กูทำทุกอย่าง แล้วก็ทำด้วยสัมมาอาชีพชอบด้วย กูทำถูกต้องทุกอย่าง ในสิ่งที่กูพูดกูไม่เคยหลอกลวงใคร เขาถามว่าอาจารย์อาจารย์สอนธรรมะอย่างนี้อาจารย์มียังมีภรรยาอยู่ไหมมี มันผิดตรงไหนล่ะมรรคมีองค์แปดข้อไหนอะห้าม นะฮะก็กูไม่ใช่นักบวชนี่ทำไมกูจะมีไม่ได้วะอาจารย์ยังดื่มอยู่เอาดื่มแล้วกูไปกะเลกะลาดคนเหรอกูก็ดื่มกูก็ลูกศิษย์ซื้อมาไหมงั้นกูก็ซื้อดื่มเอง กูดื่มแล้วมันเป็นไรอ่ะ กูก็ ทำผิดข้อไหนในมรรคอ่ะมึงอย่าเอาศีลมาอ้างที่พวกมึงถอดไปนะ เอาบาปเอานั่นมายัดให้กูนะ พุทธเจ้าไม่เคยทุกอย่างมีสองด้านมึงใช้พอดีแล้วกัน มึงกินเยอะเดี๋ยวมึงก็ตับแข็งตายนะ กูจะบอก นะ เออ นั่นแหละ การใช้ชีวิตไม่ประมาทอย่างเงี้ยมันก็อยู่ในหลักของมรรคนั่นแหละมีสติปัญญา อายุป่านนี้แล้วนะทุกคนน่ะมันคิดเป็นหรอก นะฮะ นอกจากคนที่มันโง่เขลามันดักดาน เกิดมาแม่งกรรมหนักมันเลยคิดไม่เป็นแค่นั้นเอง นะฮะการใช้ชีวิตนี่เป็นเรื่องของขันธ์ห้า เพราะฉะนั้นน่ะมันไม่มีอะไรผิดหรอกอาจารย์ยังนอนกับเมียไหมยังมีอะไรกับเมีย มึงไม่ให้กูมีอะไรกับเมียมึงให้ไปมีกับใครล่ะเมียเมียกูยอมไหมล่ะไอ้ห่า เออเมียกูก็ไม่ยอมอีก ถูกไหมล่ะกูยอมอยู่แล้ว <laughs> แต่เมียกูไม่ยอม แล้วถ้าเมียมึงไปนอนกับคนอื่นน่ะมึงยอมไหมล่ะ มึงก็ไม่ยอมอีก เห็นไหมล่ะ ไอ้บ้า คิดเรื่องอะไรไร้สาระ ถ้าเมียยอมกูเอานะ <laughs> แต่กูไม่มีเงินเลี้ยงดู นึกออกไหมแม่งแล้ว แล้วลูกออกมาเป็นขโยงบรรลัยการช่างเลยที่มึงเอ้ยหลุดพ้นแล้วเสือกไปสร้าง เด็กทารกขึ้นมาเลี้ยงดูกรรมอีก สร้างดวงจิตขึ้นมาใหม่อีกบรรลัยไหมมึงว่า เนี่ยมันเป็นเรื่องแค่นี้เองการดำเนินชีวิตใช้ชีวิตไปเถอะเมื่อเราเห็นความจริงแล้วหลุดพ้นได้แล้วอะสำหรับลูกศิษย์กูนะแต่คนอื่นเนี่ยอย่าเพิ่งใช้ชีวิตไปแบบที่อาจารย์พูดนะเว้ยมันยังไม่พ้นจากตรงนั้นน่ะ นะฮะอย่าแบบว่าเอ้ยอาจารย์สมมุติแล้วเราใช้ชีวิตไปเลยไม่มีอะไรมันไม่ใช่อย่างนั้นนะเว้ย อืมอย่าไปสุดโต่งนะ อาจารย์พูดไปแล้วอย่าไปทำตามทุกอย่างต้องใช้สมองใช้ความคิดให้มันเป็นนะใช้ขันธ์ห้าให้เป็นนะอย่าให้มันใช้มึงนะ เออมึงต้องใช้มันนะมึงต้องเป็นนายขันธ์ห้านะเว้ย ไม่ใช่ให้ขันธ์ห้ามาใช้มึงนะเว้ย เออเดี๋ยวมันจะมีเหตุปัจจัยมันจะเกิดความวุ่นวายนะเว้ย เพราะฉะนั้น <laughs> อาจารย์ชีวิตใช้ชีวิตแบบฆราวาสจะเอาพระมาเปรียบ กับอาจารย์ไม่ได้หรอกพระก็ส่วนพระอันนั้นเป็นนักบวชมาทำแบบอาจารย์ได้ที่ไหนล่ะ เราขอข้าวชาวบ้านกินน่ะ เราเป็นผู้มักสละออกจากเรือนแล้วเราจะมาทำแบบผู้ครองเรือนไม่ได้ นะฮะ ก็มีพระธรรมวินัยกำกับไว้อยู่ ทำได้แต่มันปาราชิกไง จะมามีเมียมานอนกับผู้หญิงอะไรอย่างเงี้ย จะมานอนกับผัวเป็นชีจะมานอนกับผู้ชายอย่างเงี้ย มันก็ปาราชิกมันก็ต้องสึกมันก็ดูไม่งามเพราะเราเป็นนักบวชนะฮะ ดำรงไว้อย่าให้โลกเขาประนาม นะฮะ ถ้าเราไม่พร้อมที่จะอยู่ทางนั้นเราก็สึกออกมาได้การใช้ชีวิตทางทางโลกอ่ะถ้ามันมีหลักมีแหล่งมันมีเส้นทางเนี่ยมันก็อยู่ได้นะฮะ ใช้ชีวิตอยู่ได้เลย นะครับมันไม่มีอะไรถ้าใจถ้าเราใจเราหมดความยึดถือแล้วอ่ะ ยึดมั่นถือมั่นความเป็นตัวตนแล้วมันจะใช้ชีวิตได้อย่าง จีรังยั่งยืน งั้นคลิปนี้ก็จบแค่นี้นะครับสาธุครับสวัสดีครับ